สาธุ ต่อไปนี้จะกล่าวในเรื่องอุปปกิณกกถา ปกิณกะคือเบ็ดเตล็ดกถาคือข้อความที่คนทั้งหลายยังไม่กระจ่างในคำนิยามว่าเคราะห์เข็นเป็นฮ้าย คำอีสานนี่เคราะห์เข็นเป็นฮ้ายเป็นคำพูดที่ คลุมเครือศีลพัตตปรามาสคลุมเครือรูปคำในคำว่าเคราะห์เข็นเป็นฮ้ายสุดท้ายก็ไปเฮ็ดสะเดาะเคราะห์ไปแต่งแก้ เคราะห์เสียเคราะห์บูชา นั่นนี่รับโชค แต่ว่าพุทธญาณ พระศาสนาพุทธเจ้าว่าคำว่าเคราะห์ นี่คำหนึ่ง เคราะห์คำนี้วิเคราะห์แล้วแยกออกมาแล้วเราโอ้ผู้นี้เพิ่นเป็นคนประหยัดแสวงหารักษาไว้ใส่ประหยัดก็เลยเอาไว้ใส่นี่ ออมสินไว้ อุบัติเหตุอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นมาด้วยบ่คาดคิดจำเป็นให้ไปเคาะกระปุกตัวนั้นและเอาเงิน จากกระปุกนั้นมาใส่ก่อนพอถึงขวบปี เข็น คำนิยามคำว่าเข็นนี่คืออุบัติเหตุขึ้นมาบ่ถึงกับตาย อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งเกิดบ่ปกติบ่สามารถจะเดินได้ย่างได้ ก็เลยเอาใส่รถเข็นซุกเข้าไปเข็น ภาษากลางก็คือเข็นทับศัพท์ซุกเข็นเข้าไปโรงพยาบาล ส่วนเป็นฮ้ายล่ะ เป็นฮ้ายทั้งเป็นทั้งตายเป็นฮ้าย เป็นหนักหนากว่า เคราะห์เข็น ตัวที่สามเป็นฮ้ายคืออุบัติเหตุอย่างหนัก หนักหนาสาหัสมากเข้า ICU เป็นยังไงผู้อีนางปลาหรือว่าไป โอ้เป็นตายทอกันเด้อ50-50อยู่ ICU คำว่าเคราะห์เข็นเป็นได้ให้ทราบด้วยประการฉะนี้แน่ว่าหลายคนนี้ไม่ได้เมื่อยแล้วเด้อเข้าใจแน่อย่าจะปึกกระเรือนหลายมนุษย์ ปึกปัญเฮียนแอมแปดโอ้ยพิจารณาเนี่ย ถือศาสนาพุทธ ก็ถือศาสนาพุทธ พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้คิดพินิจพิจารณาให้เข้าใจความหมายอัตถะ คือใจความมันนั่นคือตัวหนังสือ อธิบายขยายความคำว่าเคราะห์เข็นปัญหามาแล้ว เอวังเด้อ สาธุ